น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอคุณครูอีกครั้ง คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่สามของครูเรื่องสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนเนี่ยก็ตามมติสบคจังหวัดนะครับ ก็มีมติให้เลื่อนเปิดเรียนเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน แต่ถึงอย่างไรก็ขอให้นักเรียนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากเผื่อมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีก ทางจังหวัดก็อาจจะอนุญาตให้เลื่อนอีกได้ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราจะเรียนกันในหน้าที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า สอง สมุด สาม ปากกา วันนี้เราก็จะขึ้นบทที่สองนะครับ หน้าที่ส่วนต่างๆของพืช พืชเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ลักษณะที่สำคัญนั้นก็คือพืชสามารถสร้างอาหารเองได้นะครับ พืชมีโครงสร้างหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มีสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ราก สอง ใบ สาม ลำต้น สี่ ดอก สำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาเรื่องรากและลำต้น รากและลำต้นจะมีหน้าที่อะไรบ้าง หรือโครงสร้างเป็นอย่างไร ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ
โครงสร้างของพืช รากและลำต้น
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูพี่เปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพี่เปิ้ลก็มีสาระน่ารู้มาฝากกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราลองมาติดตามกันได้เลยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้ครูพี่เปิ้ลไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ วันนี้ครูพี่เปิ้ลก็มีน้องใบเงินมาเรียนกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องใบเงิน
สวัสดีค่ะครูพี่เปิ้ล
ใบเงินพร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วรอติดตามพร้อมเพื่อนๆกันเลยนะคะ
โครงสร้างของพืช อยู่ในสาระที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐาน ว หนึ่งจุดสอง ตัวชี้วัด ป สี่ทับหนึ่ง นะคะ นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วสามารถบอกหน้าที่ของโครงสร้างของพืชได้ค่ะ
แล้วโครงสร้างของพืชมีอะไรบ้างคะ
โครงสร้างของพืช พืชประกอบไปด้วยอวัยวะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ซึ่งอวัยวะแต่ละส่วนนั้นทำงานเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน หากขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไปอาจจะทำให้พืชผิดปกติหรือตายได้ค่ะ ส่วนประกอบของพืช หนึ่ง ราก สอง ใบ สาม ลำต้น สี่ ดอก ห้า ผลค่ะ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาศึกษารากกับลำต้นนะคะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณครู
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรากกันเลยนะคะ รากคืออวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่มีข้อ ปล้องตาและใบนะคะ รากเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ดิน มีขนาดและความยาวแตกต่างกัน รากของพืชจะมีหลายชนิดนะคะ ได้แก่ รากแก้ว รากแขนง รากฝอย และรากขนอ่อนหรือขนรากค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องใบเงิน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาดูกันซิว่า รากเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ระบบนะคะ รากสามารถแบ่งออกเป็นสองระบบนะคะน้องใบเงินหนึ่งก็คือระบบของรากแก้วสองระบบของรากฝอย เอ แล้วระบบของรากแก้วกับระบบของรากฝอยเนี่ยมันแตกต่างกันแบบไหน เรามาติดตามกันได้เลยค่ะ ระบบที่หนึ่งนะคะก็คือระบบของรากแก้ว รากแก้วจะเป็นรากหลักนะคะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ มีขนาดใหญ่และยาวกว่ารากอื่นๆนะคะ และมีรากแขนงนะคะ แตกออกมาจากรากแก้วที่ปลายของรากแขนงนะคะ จะมีขนเล็กๆนะคะ งอกออกมายกตัวอย่างเช่น รากของต้นมะม่วง รากของต้นมะเขือค่ะ ระบบที่สองนะคะก็คือระบบของรากฝอย ระบบของรากฝอยนี้จะไม่มีรากใดเป็นรากหลักนะคะ มีลักษณะเส้นเล็กๆแผ่กระจายรอบๆโคนต้นนะคะ และปลายของรากฝอยนี้จะมีขนอ่อนเล็กๆนะคะ งอกออกมา ยกตัวอย่างเช่น รากของต้นข้าวโพด รากของต้นหญ้า และรากของต้นมะพร้าวค่ะ
แล้วหน้าที่ของรากมีอะไรบ้างคะคุณครู
หน้าที่ของรากนะคะ หนึ่ง ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน สอง ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายน้ำจากดินแล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช โดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่งค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรู้เรื่องราก แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไป คุณครูก็จะมีคำถามมาถามน้องใบเงินกับนักเรียนทั้งหมดสามข้อนะคะ พร้อมหรือยังคะ ข้อที่หนึ่ง
พร้อมแล้วค่ะ
หน้าที่ของรากคืออะไรคะ
ยึดลำต้น ดูดน้ำ และธาตุอาหารค่ะ
ข้อที่สอง
รากมะพร้าวอยู่ในระบบรากอะไรคะ
ระบบรากฝอยค่ะ
ข้อที่สามค่ะ
ยกตัวอย่างพืชที่อยู่ในระบบรากแก้วมาสองชนิดค่ะ
รากมะม่วงกับรากมะนาวค่ะ
เก่งมากค่ะน้องใบเงิน แล้วนักเรียนล่ะคะทำได้กันไหมคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของลำต้นกันนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
ลำต้น ลำต้นคืออวัยวะของพืชที่โดยทั่วไปเจริญอยู่เหนือพื้นดินต่อจากราก มีขนาด รูปร่าง และลักษณะแตกต่างกันไป ลำต้นนะคะจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกัน ก็คือลำต้นที่อยู่เหนือดิน และลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ ลำต้นที่อยู่เหนือดินได้แก่ ต้นมะละกอ ต้นมะม่วง ต้นมะเขือ ส่วนลำต้นที่อยู่ใต้ดินก็คือต้นขิง ต้นข่า และต้นขมิ้นค่ะ ลำต้นประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนนะคะ หนึ่ง ข้อ ข้อเป็นส่วนของลำต้นบริเวณที่มีกิ่ง ใบ หรือตางอกออกมา ลำต้นบางชนิดอาจจะมีดอกงอกออกมาแทนกิ่ง หรือมีหนามงอกออกมาแทนกิ่งหรือใบ ส่วนที่สองนะคะก็คือปล้อง เป็นส่วนของลำต้นที่อยู่ระหว่างข้อแต่ละข้อค่ะ สามนะคะ ตา ตาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของลำต้น ทำให้เกิดกิ่ง ใบ และดอก ตามีลักษณะโค้งนูนหรือรูปกรวยนะคะ ประกอบไปด้วยตายอดและตาข้าง หน้าที่ของลำต้น หนึ่ง เป็นแกนช่วยพยุงอวัยวะต่างๆ สอง เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ สาม เป็นทางลำเลียงอาหาร
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอของคุณครูเสร็จแล้ว เนื้อหาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ รากนะครับ มีหน้าที่ลำเลียงน้ำนะครับหรือดูดน้ำหรือแร่ธาตุนะครับขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนะครับ ซึ่งรากสามารถแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่ หนึ่ง รากแก้ว สอง รากแขนง สาม รากฝอย ส่วนลำต้นนะครับมีหน้าที่ก็คือลำเลียงน้ำและอาหารนะครับไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น กิ่งก้านใบดอกนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับลำต้นเนี่ยจะส่วนประกอบของลำต้นนะครับก็จะมีสองส่วนประกอบก็คือหนึ่งท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนั่นเอง เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้ว คุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับขอให้นักเรียนคัดลอกโจทย์ลงในสมุด หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำ เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยนักเรียนสามารถจัดเก็บเข้าส่งอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองและขอขอบคุณนักเรียนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ